ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องของนนทิยาพารวยทุกๆคนนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่หมู่บ้านนี่เลขออก งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกสี่ ปรากฏว่าเลขรางวัลที่หนึ่ง ก็ออก ข้างบนเลขข้างบนก็ออก แปดเก้าศูนย์สี่สองสองนะคะมีผู้ใดถือบ่คะถือรางวัลบ่แล้วเลขข้างล่างก็ออกหนึ่งเก้านะคะ ก็รู้สึกว่าประเทศไทยเฮานี่ก็มีคนถือ หลายอยู่นะคะเลขรางวัลที่หนึ่งก็มีชาวบ้านธรรมดาเพิ่นก็ถือ เอ่อไปสิบสองล้านอยู่จังหวัดสระแก้วนะคะรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็มีเอ่อ แม่ค้าก็ถือไปหกล้าน แต่ยิ่งยิ่งไปก็นั่นก็คือผู้กำกับอยู่ จังหวัดตากนะคะเพิ่นถือไป สามสิบล้านก็ขอแสดงความดีใจขอแสดงความยินดีกับคนที่เพิ่นมีโชคที่เพิ่นถือรางวัลนะคะแต่ว่าก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้บ่ถือก็บ่เป็นหยังค่ะแอดมินก็บ่ถือคือกันเพราะว่าเลขงวดนี้มันเป็นเลขที่บ่ค่อยสวยงามนะคะเลขเอ่อสี่สองสอง ก็มันเป็นเลขสองสองนี่ เลขบ่งามแล้วก็ตามที่แอดมินเบิ่งเซียนหลายๆเซียนบ่เข้าจักเซียนนะคะเพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลแล้วก็เลขสองบ่ค่อย บ่ค่อยมีผู้ใดมักอะสามสามยังสิพอลุ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็บ่ถือคือกันอย่าเสียใจนะคะเด้อ ก็ขอแสดงความดีใจกับผู้ใดถือกับเอ่อเลขอาจารย์ทายาที่แอดมินลงช่องไปนะคะ อาจารย์ทายานี่เพิ่นสิให้เลข ก่อน ก่อนหวยออกประมาณสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิให้ช้าจักหน่อย เลขของเพิ่นมันสิให้ช้าจักหน่อยแต่ว่างวดที่มานี่แอดมินก็สิตามให้คือเก่าเด้อค่ะเด้องวดที่แล้วเพิ่นให้เอ่อแปดเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง แปดห้าและหนึ่งสามนะคะโตย่ำของเพิ่นโตเพิ่นวงไว้ก็คือห้าเก้าหนึ่งกับหนึ่งสามพี่น้องเลขออกมามันก็ออกหนึ่งเก้าล่างแอดมินก็บ่ได้ซื้อคือกันลืมไปเลยอ่าบางคนเพิ่นก็ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาบางคนเพิ่นก็ถืออยู่พอได้ค่ากับข้าวค่าขนมนะคะบางคนก็ว่า ได้บ่หลายบางคนก็ว่าเบิ่งซื่อๆบ่ได้ซื้อลืมไปเลยก็บ่คิดว่ามันสิเข้างวดก่อนเพิ่นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะของอาจารย์ชยาเอ่องวดนี้เพิ่นก็เข้า แต่ล่างนะคะ ก็งวดสิมาก็คันเพิ่น ไปทำพิธีขออีกแอดมินก็สิไปเกาะติดสถานการณ์เอาตัวเลขโชคลาภนำอาจารย์ทยามาให้ลงช่องให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบ้านเบิ่งคือเก่านะคะก็บ่ต้องเสียใจค่ะงวดหน้าก็ยังมีกับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เป็นกำลังแรงใจในการทำงานหาตัวแนวโชคลาภ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะคะก็ขอย้ำทางช่องของเฮานี่เป็นแค่สื่อกลางนะคะเป็นแค่สื่อกลาง หาตัวเลขโชคลาภมาฝากพี่ฝากน้องก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะพี่น้องเนาะว่าเลขมันสิออกตัวใด แอดมินก็เป็นคนธรรมดาบ่สามารถรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถึงบอกว่าเอ่อเลขทุกโตมันมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุด เป็นแค่แนวทาง หามาให้เป็นแค่แนวทาง ก็บ่ได้การันตีว่าเอ่อเลขตัวนี้ต้องออกแท้ๆขายบ้านมาซื้อเลยบ่เคยเว้านะคะคำนี้แอดมินบ่เคยเว้าขายบ้านมาซื้อบัดห่ามันบ่ถือเด้พี่น้องสิบ่ได้นอนโพนติแม่นบ่ก็บ่เคยเว้าบ่เคยการันตีนะคะก็ซื้อเป็นแค่น้ำจิ้มเป็นแค่ ซื้อพอได้รุ่นซื้อพอหอมปากหอมคอตามภาษาชาวบ้านเฮานะพี่น้องเนาะก็บ่ได้เป็นจริงเป็นจังพอไปขายบ้านขายรถขาย นามาซื้อเนาะพี่น้องเนาะก็ซื้อเป็นการบันเทิง ถ้าเฮามักเฮาชอบอีหลีหรือว่าเฮาฝันดีอีหลีเฮาก็ค่อยทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ ก็มันก็มีอีกคลิปหนึ่งคือคุณแม่ร่างทรงแม่ร่างทรงที่แอดมินลงไป เอ่อปู่ประทับแม่ร่างทรงอยู่บ่อน้ำนะคะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้านหนองบัวบานวัดศรีสว่างวงศ์นะคะ แม่เพิ่นเดินทางมาถ้าแอดมินจำบ่ผิดนี่เพิ่นเดินทางมาจากเอ่อจังหวัดขอนแก่น หรือสุรินทร์ประมาณนี้แหละค่ะเพิ่นมาเพิ่นมาแป๊บเดียว มาแป๊บเดียวก็ ปู่ผ้าขาวกับเขาร่างเพิ่นนะคะ เพิ่นก็มาขอยาสูบขอน้ำแดง แล้วเพิ่นก็บอกว่าเออบ่เห็นตีเลขอยู่ก้นสางเลขเอ่อเจ็ดห้าก็บ่มีผู้ใดเห็นเพิ่นเห็นอยู่ผู้เดียวของเพิ่นนะคะ แล้วเพิ่นก็ เว้าไว้ซื้อเด้อเจ็ดห้าเมืองเกิงอยู่ก้นสาง แล้วชาวบ้านหรือชาว YouTube ก็ได้ถามเพิ่นไปว่า อันปู่เราเลขสามโตปู่บ่ให้ลูกให้หลานติ เราก็เลยให้เลขสามโตหกเก้าหนึ่งนะคะ แม่ร่างทรงเพิ่นก็ให้หกเก้าหนึ่งผลปรากฏว่ามันก็มาออกหนึ่งเก้าข้างล่างนะคะก็แอดมินก็สิตามให้ถ้าใกล้มือมาถ้าแม่ร่างทรงเพิ่นมาทำพิธีอีกแอดมินก็สิไป ถ่าย แนวทางมาให้พี่ให้น้องลงช่องให้ เอฟ ซี ทางช่องนนทิยาเบิ่งคือเก่านะคะก็กดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อผู้ใดเข้ามาบ่ทันกดติดตามเพื่อว่าลงข่าวให้เบิ่งแล้วก็สิเป็นเด้งอยู่ โทรศัพท์ของ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็บ่ต้องเสียใจนะคะ ผู้ใดที่บ่ถือแอดมินก็บ่ถือคือกันมื้อเช้านี้ไปนั่งตรวจลอตเตอรี่ ตรวจใบใดใบใดตรวจในโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะก็สิเคยตรวจอยู่เด้อัน ตรวจใบใดมันก็บอกว่าเออ เสียใจด้วยค่ะ คุณไม่ถูกรางวัลขึ้นสีแดงไหมเป็นบ่ <laughs> เคยเคยตรวจว่าเออขึ้นสีแดงบอกว่าเสียใจด้วยค่ะ คุณไม่ถูกรางวัล อันกับภาวนาได้ว่ามันสิขึ้นยามใดมันสิขึ้นสีเขียวมันสิยิ้มแล้วก็บอกว่าขอแสดงความดีใจด้วยค่ะที่คุณถูกรางวัลใช่ไหมอยากให้เว้าจั่งซี้มันก็บ่เว้าแหมพี่น้องมื้อเช้ามันมีแต่ว่าเสียใจด้วยค่ะ คุณไม่ถูกรางวัลโอ้สิบกว่าใบบ่ถูกจักใบเนาะพี่น้องเป็นคือกันบ่คะเอ่อการซื้อเลขนี่ก็เป็นการ ลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยก็เป็นการค่ะเฮาบ่คิดอิหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยเฮานี่ก็เพิ่นก็เป็นหนี้เป็นสินหลายอยู่ตั้งแต่ รัฐบาล รุ่นนี้ก็เป็นหนี้หลายอยู่ก็ เฮาก็เป็นการช่วยเหลือประเทศไทยนำกันช่วยเหลือประเทศชาติการซื้อสลากกินแบ่ง ก็เป็นการช่วยเหลือนะคะ ก็บ่มีผู้ใด สิรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเฮาถ้าเฮาบ่คิดอิหยังหลายก็เป็นการช่วยประเทศชาติซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยสนับสนุนรัฐบาลนะคะงวดนี้บ่แม่นของเฮามันบ่ใช่มันเป็น เอ่อ เขาเจ้าถือรางวัลที่หนึ่งเป็นบารมีเพิ่นบารมีเพิ่นมาถึงบุญเพิ่นสะสมมาเพิ่นถึงเพิ่นก็เลยถูกนะคะงวดนี้เฮาบ่ถูกงวดหน้าแอดมินก็หวังว่างวดสิมานี่งวดสิผ่านที่จะฮอดนี่อาจสิเป็น เอฟ ซี ทางช่องนนทิยาถือรางวัลที่หนึ่งเนาะก็ภาวนาให้ เอฟ ซี ถือรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลใหญ่ๆรางวัลใดก็ได้เนาะงวดสิมาเนาะงวดนี้บ่ถือก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้กำลังใจทุกๆคนบ่มีผู้ใด รู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเลขมันก็ออกบ่งามอีหลีเลขหนึ่งเก้าก็ออกไปบ่ทันโดนเนาะพี่น้องเนาะก็มอไซค์คันอยู่เฮียนนี่แหละค่ะงวดหนึ่งเก้าที่มันออกก่อนสิ้นปีวันที่สามสิบ มันก็ออกหนึ่งเก้ามันยางมันแตกยางมันหัวมือเลขออกมันก็ออกหนึ่งเก้าก็ถือไปหลายบาทอยู่ บัดงวดที่ผ่านมานี่ไอ้สปริงขายางมันก็หักก็บ่คิดว่ามันสิออกเพราะมันก็เพิ่งออกโดนแล้วก็บ่ได้ทำข่าวบ่ได้เอาลงช่องบ่ได้เฮ็ดแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องมันก็มาดันออกหนึ่งเก้าคือเก่า ก็เสียใจอยู่ก็ว่าเออ ก็ออกย่ำอยู่แต่คันนี้เนาะ คันที่รถเก๋งหม้อน้ำมันหัวมันก็บ่ได้ออกเนาะพี่น้องเนาะก็เว้าให้ฟังเป็นแค่ แนวทางเนาะแต่ละเลขแต่ละตัวมันก็มีสิทธิ์เข้าแล้วมันก็มีสิทธิ์หลุดก็เฮาก็คอยมาตามกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะตาม หลายๆช่องหลายๆอาจารย์ที่แอดมินเข้าไปเบิ่งก็บ่มีอาจารย์ใดเข้าเด้เพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลเลขสองสองเว้าตรงๆมันบ่มักแม่นพี่น้องแม่นมาบอกเว้าจนลิกหลับคนบ่มักเว้าจนลิกหลับมันก็บ่ซื้อแม่นบ่ก็น่าสิเป็นจังซั่น ก็เลยบ่เสียใจมันใดเลขมันออกบ่งาม ถ้ามันออกเลขงามๆ เลขที่เฮามักแล้วมันซื้อบ่ได้น่ะจังสิเสียใจ ก็ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะงวด มันก็งวดนี้บ่ถูกงวดหน้าก็ยังมี มื้อนี้บ่ถูกมื้อหน้าอาจสิเป็นของเฮาบารมีเฮามาถึงเฮาก็ก็ค่อย หวังว่าน่าจะเป็นซั่นเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้กำลังใจกับคนที่บ่ถือกับคนที่ว่าเออเห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อก็บ่เป็นหยังค่ะงวดหน้าก็ยังมีนะคะแอดมินก็สิทำหน้าที่หาตัวแนวโชคลาภมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าขอย้ำนะคะทางช่องเฮาเป็นแค่สื่อเป็นแค่สื่อกลาง หาตัวแนวโชคลาภมาฝากพี่ฝากน้องเป็นสะพานบุญให้เท่านั้นนะคะ บ่ได้มีหยังหลายเกินกว่านี้ก็ขอ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องก็สิเข้าใจอยู่ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดอาจารย์บางอาจารย์เพิ่นเคยแม่นๆงวดนี้ก็บ่แม่นนะคะเพราะว่ามันเลขมันออกบ่งามเลขมันเป็นเลขเบิ้ลแล้วก็เลขสองสองนี่ร้อยปีที่หนมันก็บ่ออกจักเที่ยออกถ้าจำบ่ผิดมันออกตั้งแต่ มันเป็นสิบปีแล้วติพี่น้อง เคยออกอยู่สองสองบนรางเคยออกอยู่แต่โดนมากๆเลยกังมาเวียนออกอีก มันเป็นเลขที่ออกยากแล้วมันก็มาออกออกแบบนี้บ่ค่อยมีผู้ใดถือ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะงวดหน้าก็ยังมีอยู่ ก็คิดว่า แอดมินก็บ่ได้เสียใจนะคะเพราะว่ามันก็ยังมีงวดหน้าอยู่งวดนี้อาจจะบ่เป็นของเฮางวดนี้คนที่เพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นบารมีเพิ่นอีหลี แต่ว่างวดสิมาก็ขอเนาะพี่น้องเนาะอยากให้ เอฟ ซี ทางช่องนนทิยาถูกถูกรางวัล อยากให้ถูก หลายๆคนอยากให้ถูกอยากให้เป็นจั่งซั้นหวังว่างวดหน้าอาจจะเป็นของเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังค่ะ เอ่อ หลายๆ หลายๆคนตามชาวบ้านตามที่แอดมินสอบถามนะคะ เพิ่นเคยฝันแม่นเพิ่นก็บ่แม่นแม่งวดนี้บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดเพิ่นเคยถือเพิ่นก็บ่ถือเพิ่นว่าเลขมันเลขมันออกบ่งาม แล้วมันเป็น จั่งใดล่ะมันคล้ายๆว่าวนเอาเลขตัวเก่ามาออก มันก็เลยบ่บ่ค่อยมีคนถือ คนที่ถือนี่หมายถึงว่า เพิ่นถือโดยที่บ่ตั้งใจหรือว่าเพิ่นถือ เพิ่นอาจสิ เพิ่นมีที่มาที่ไปของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็บ่เข้าใจคือกันเพิ่นก็ถือ แต่ว่า ตามที่สังเกตเบิ่งเพิ่นเอาเลขตัวเก่ามาออกนี่มันเป็นเลขล็อกหรือเลขหยังหรือเปล่าแอดมินก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะก็คอยพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะคะ เอ่อสูตรคำนวณนี่ก็ของปทุมธานีนี่ก็บ่เข้านะคะเข้าแต่เลขวิ่งเพิ่นให้เลขวิ่งเก้ากับหกเก้าหก เก้ากับหกบนล่างมันก็เข้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะเอ่อเอ้เพิ่นให้อิหยังล่ะสาม สามหกเก้าอิหยังมันก็ไปออกเลขสามตัวล่าง ก็บ่เป็นหยังค่ะค่ะงวดนี้เพิ่นส่งมาให้แอดมินก็สิลงให้คือเก่า คันสมมุติเพิ่นส่งมานะคะคันเพิ่นบ่ส่งมาก็แล้วไปสูตรคำนวณบางครั้งก็มีเข้ามีหลุดนะคะเป็นก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะทางเฮาก็เป็นแค่สื่อกลางเป็นแค่สะพานบุญ ให้พี่ให้น้องเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ก็บ่มีหยังหลายแค่มาพบปะหลังเลขออก เอ่อเป็นเพื่อนกันใน ว่าเลขออกแล้วก็เข้าใจอยู่พี่น้องว่าบางคนหัวอกเดียวกันเลขออกแล้วบางคนก็สิเป็นโรคซึมเศร้าบ่อยากเห็นหน้า <laughs> บ่อยากเห็นหน้าแม้กระทั่งคนขายนะคะบ่อยากเห็นหน้าแม้กระทั่ง สื่อ ให้โชคลาภนะคะเพราะว่าเข้าใจอยู่คนบ่ถือเลขมันหัวอกมันเป็นใดเป็นเลขซึมเศร้าแอดมินก็เป็นคือกันล่ะค่ะแต่เออผ่านไปจักสี่ห้ามื้อเฮาก็เออก็ค่อยมาเว้าเรื่องเลขกันใหม่ก็ค่อยยิ้มออกค่อยอยากสนทนาเรื่องเลขนะคะตอนนี้ผู้ใดบ่ถือเพิ่นก็บ่อยากเว้าเรื่องเลขนะคะเพราะว่าเป็นโรคซึมเศร้าแอดมินก็เข้าใจอยู่หัวอกเดียวกันนะคะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะแอดมินก็บ่ถือคือกันก็ เลขมันบ่มีงวดเดียวงวดหน้าก็ยังมีนะคะก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้า ค่อย พ้อกันใหม่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ